กฐินหลายแท้ กฐินกฐิน เออ งามเว้ยกฐินกำลังงาม เออ คนเข้ามาเก็บบ่ได้ติเนาะ ฮะ เออเด้ เออ กับตำบักหุ่งเนาะ ฮะ เออ บ่หอหอยนางรมก็มีแต่ยอดมันแหละ ชะอมติ มาแถวนี้ชะอมเด้บ่แม่นผักคาเด้ ยังเป็นป่าอยู่เด้ หลายเนาะกฐิน พิลึกกฐิน สะออนต้นกฐิน อ้าว มีรถวะ คือหยุด สับรางบ่ ลืมสับรางวะ <laughs> โอ้ย คันบ่สับ ไปทางใดล่ะ บ่แม่นข้อยว่ายังเคลียร์ทางหน้าบ่ได้รถติดเด้ กะเลาติตัวนี้ ขาม แค่มันตกลงนี่มันก็เกิดเป็นป่ากฐินไปเลย บ่มีผู้ใดมาเอามัน เพื่อนเหรอ น้ำเสียลงมานี่เด้เนาะ เออ บ่มีผู้ใดเข้ามาหาปลาหาหยังอยู่เด้เด้ อ่า